หมอรัตน์ค่ะ
มีปัญหาอะไรจ๊ะ
มีปัญหาสุขภาพค่ะ
สุขภาพ
ภาพ
ยังไม่ดีขึ้น
คือ อันนี้บวชถือศีลให้แม่ไปแล้ว แล้วก็ของตัวเอง
ให้แม่ไปแล้วตอนนี้ของตัวเองจะมาถามดูว่ากรรมอะไร
คือ ค่ะ ถามว่ามันเกี่ยวกับสรรพสัตว์หรือเปล่าเพราะว่า
สรรพสัตว์ที่ ที่เคยทำมาในอดีตชาติกับปัจจุบันชาติ
ค่ะ
อืม
ว่ามันเป็นเหตุหรือเปล่า เพราะว่าไหล่แข็งเป็นหิน แล้วมันก็ค่อยๆเลื่อนมาที่คอ
ไหล่มันแข็งเหมือนหินครับ แล้วค่อยเลื่อนมาตามคอครับ
เลื่อนได้หินเลื่อนเหรอ
ครับ
แล้วมันก็ทำให้มีอาการตึงบางครั้งก็ปวดศีรษะ
ตึงปวดเข้าไปในสมองเลย
ค่ะ แล้วก็หมอหมอเพชรบอกว่ามันเกี่ยวกับสรรพสัตว์มั้งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนี่เขียนไว้เลยนี่เคยฆ่าสรรพสัตว์มากมายแมลงสาบครึ่งถังขยะ โอ้มันเป็น มัน
พอดีน้องชายทำออฟฟิศใหม่ แล้วก็ให้หนูไปช่วยทำความสะอาด แล้วก็เจอเจอก็บอกว่ามันเป็นเชื้อโรคก็เลย หนูก็ฉีดฉีดแล้วก็ฉีดอีกก็เลยเยอะเลย
ฉีดฆ่าแมลงสาบตายครึ่งถังขยะ ตะขาบตายมากมายทุบหัวปลาฆ่าแมลงมดมากมาย สรรพสัตว์ทั้งหลายยังแค้นยังอาฆาตอยู่หรือเปล่า
ปาล์ม
ส่งผลให้ เจ็บตามเนื้อตามตัวตามคอตาม หลังตามมือใช่ไหม
มันชาแขนขามันส่งผลให้
ชาไปที่มือที่คอที่หลังแล้ว
บางทีก็เป็นตะคริว
ทั้งหมดเป็นผลงานของสรรพสัตว์หรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยสัตว์ตายเลยนั่นแหละนะเจ็บปวดทั้งตัวนั่นแหละครับส่งผลให้เขาเจอแล้วสินะแหละท่านแล
แล้วยังไงพร้อมจะจ่ายเปล่า
ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ครบแล้ว หนูจะกลับกลับไปบ้านก่อน
ไม่เป็นไรกี่เดือน
เริ่มอีกวันทีวันไหน
อ๋อ ประมาณวันที่สิบ อาจจะวันที่ห้าถึงสิบ
มกราไอ้ธันวา
เนี่ยที่จะถึงเนี่ย
ธันวา
ธันวา
อยู่จะไม่รู้วัน
อ้าว
เนี่ย
จะเริ่มมาจัดการให้ใหม่ตอนห้าถึงสิบธันวาคม หกหกนี้ สรรพสัตว์ทั้งหลายต้องการอะไรบ้าง
สรรพสัตว์นะท่านหนารวมทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่หมดเลย
เขาต้องภาวนาแหละท่านแลอันมากหน่อยนะท่านเอ๋ยเพราะสัตว์ตายเลยมากมายนั่นแหละหนาเขาต้องภาวนาสักเก้าสิบวันนั่นแหละครับ
สามเดือน
ตั้งเป้าหกสิบ
ตั้งเป้าไว้หกสิบใช่ไหม
นี่อยู่ไปจะปีแล้วใช่ไหมเนี่ย
อืมใกล้แล้วครับ
อีกนิดเดียวก็ปี
ครับ
ทำไปเถิดท่านเอ๋ยพอเกิดใหม่นั่นแหละนะเราจะสว่างจิตสว่างกายใจนั่นแหละครับเพราะกรรมหนาไม่มาเบียดเบียนไง
ก็หนู
เธอจะมาขอบใจยามที่เธอหมดอายุขัยไปแล้ว ว่ารู้งี้จะอยู่นานกว่านี้อ้าว
หรือจะลงนรกล่ะท่านเอ๋ยไปต้มในหม้อเลยนั่นแหละนะไปลอยเหมือนแมงปีกแมงขาบสัตว์นั่นแหละครับเอาไหมล่ะนะเอาไหมเล่า
เลือกเอา
ไม่เอา
เอ๋ย
ไม่เอาแล้วอยู่มานานแล้ว
อยากเป็นนางฟ้า
อยากเป็นนางฟ้า
อ้าวท่านเทวดาต้องจัดอะไรให้พวกสรรพสัตว์ทั้งหลายบ้าง
สรรพสัตว์ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ไม่ยากกันนั่นแหละนะชุดขาวสักสามชุดนั่นแหละค่ะหนังสือสวดมนต์หนาสามเล่มนั่นแหละสังฆทานเป็นผักผลไม้ปล่อยสัตว์เลยให้ได้มากเป็นร้อยตัว
พร้อมไม่พร้อม
พร้อมค่ะ
จัดได้
ไอ้ที่หายใจไม่เต็มอิ่มนี่ก็เกี่ยวกันไหม น่าจะ
เจ็บในใจ
เปล่าหายใจไม่
หายใจไม่อิ่ม
หายใจ
เต็ม
ครับ
อ๋อแน่นอนเธอเนี่ยนะ
ฉีดยา
ใช้ยาฆ่าแมลงใช่ไหม
ก็คนร้านเกษตรแนะนำหนูไม่เคยปลูกปลูกต้นไม้หนูไปขุดดินขุดก็เจอตะขาบขุดแล้วก็ไปเฉาะมันเพราะว่ากลัวมันกัดก็เฉาะเป็นสามท่อนสี่ท่อนอันนี้ไปร้านเกษตรพอดีนั่งรถไฟผ่านก็ไปถามเขาว่าเออแมลง ตอนแรกจะไปฉีดชมพู่ว่าชมพู่มันมีแมลง <laughs> เราก็ไม่ได้เคยปลูกต้นไม้ก็เลยไปถามแล้วก็เลยถามเรื่องว่าตะขาบมันเยอะทำไงก็เลยเอายาฆ่าแมลงราดลงไปตายทุกชนิดเลยคราวนี้
แมลงพวกนี้เนี่ยที่โดนยาเนี่ยส่วนใหญ่หายใจไม่ออก เพราะมันจะไปทำให้ระบบการหายใจของพวกแมลงพวกอะไรเนี่ยแน่นติดไปหมดเธอก็เลยหายใจไม่ออกไง
หายไม่ไม่คล่อง
โดยตรงเลยหรือเปล่าท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยดูตัวเขาเลยนั่นแหละนะผมแห้งแรงน้อยนั่นแหละครับไม่มีเรี่ยวมีแรงหนาด้วยท่านแล
หมดเรื่องหมดเลย อ้าวตามนี้ไปได้
หมอเพชรบอกให้แต่กระดูก
นี่ไง ทุกอาชีพต้องระมัดระวังว่าจะผิดศีลผิดธรรมหรือเปล่าเห็นค่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยสัตว์เล็กสัตว์น้อยเลยนั่นแหละนะก็เป็นกรรมได้เช่นกันนั่นแหละค่ะหากเจตนามากมายแหละท่านแล
มนุษย์ทั้งหลายก็จะคิดว่าพวกสรรพสัตว์นี้มาขัดขวางอาชีพก็ต้องทำลายกันสิ
ท่านแลท่านเอ๋ยจึงเกิดกรรมเลยนั่นแหละนะจึงเบียดเบียนกันใช่ไหมเล่าคราพุทธองค์สอนหนาไม่ให้เบียดเบียนใช่ไหมแล
ใช่แล้ว และสัตว์ที่เบียดเบียนอาชีพอ่ะ ต้อง ต้องจัดการออกจะเป็นกรรมด้วยหรือ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยก็สัตว์เลยนั่นแหละนะก็เป็นสัตว์ร่วมโลกกันใช่ไหมเล่าคราเป็นสรรพสัตว์หนารวมโลกใช่ไหมแล
เออ เออแบ่งกัน
ไม่ใช่เรามาแบ่งใหญ่แต่คนเดียวมึงนั่นเลี้ยวมาเป็นของเครื่องนั่นหนาจะฆ่ามึงนั่นแหละคราถ้าศาสนาฆ่าเราจะพอใจไหมเล่าแล
อ๋อแสดงว่าถึงเราจะปลูกไว้เราก็ไม่มีสิทธิ์ไปฆ่าใคร
ไม่มีสิทธิ์ฆ่าใช่ไหมท่านแต่มีสิทธิ์ป้องกันนั่นแหละนะโดยไม่ใช่การลงทุนด้วยการฆ่านั่นแหละครับ
ใช่แล้ว อ่าโอเคเข้าใจแล้ว เชิญ